การขออนุญาตศาลใช้คำถามต้องห้าม เทคนิคพื้นฐานในการว่าความที่ทนายความจะต้องรู้ สวัสดีครับก็มาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tip เทคนิคทนายความ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ผมเอาสาระน่ารู้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานของทนายความเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับตอนนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของการขออนุญาตศาลเพื่อใช้คำถามต้องห้ามในการถามพยานผมได้ทำคลิปไปในตอนหลายตอนแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าคำถามต้องห้ามเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะมาทบทวนกันแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในการถามพยานไม่ว่าจะเป็นซักถามสำคัญหรือถามติงเนี่ยกฎหมายก็ได้วางข้อห้ามไว้หลายข้อนะครับไม่ให้ทนายความใช้คำถามบางประเภทบางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยก็คือว่าการห้ามไม่ให้ถามพยานในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีหรือในคดีอาญานะครับการห้ามถามไม่ให้พยานได้รับโทษทางอาญาในคดีอาญาเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสามสี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อห้ามเด็ดขาดที่ศาลไม่มีอำนาจอนุญาตให้เราใช้คำถามดังกล่าวได้เราจะใช้วิธีการในการถามยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับอย่างแรกนะครับกรณีไหนบ้างล่ะที่เรามีความจำเป็นต้องใช้คำถามนำส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเกิดจากการที่พยานเนี่ยนะครับไม่เข้าใจคำถามของเราสักทีว่าเราต้องการให้ตอบว่ายังไงเช่นเราถามว่าพยานครับขณะเกิดเหตุพยานอยู่ที่ไหนอ๋อผมอยู่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้อยากจะทราบว่าจังหวัดไหนเราอยากจะทราบว่าอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้านวันเกิดเหตุเนี่ยพยานเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยังไงพยานก็บอกผมไม่เกี่ยวทั้งที่พยานอยู่ในที่เกิดเหตุก็ซึ่งเกิดจากการที่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปว่าเราไปถามเขาว่าเขาไปร่วมกระทำความผิดด้วยไหมคือเราอาจจะอยากแค่ถามว่าเอ๊ะเขาไปเห็นเหตุการณ์ยังไงหลายๆครั้งเนี่ยพยานเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจคำถามของเราก็ทำให้เกิดความจำเป็นที่ต้องใช้คำถามนำสำหรับเทคนิคในการที่เราจะขออนุญาตใช้คำถามนำเนี่ยเบื้องต้นก่อนเลยนะครับเราควรจะพยายามถามพยานด้วยคำถามปกติที่ไม่ใช่คำถามนำก่อนคือพยายามแสดงให้ศาลเห็นหรือฝ่ายตรงข้ามเห็นก่อนว่าเราพยายามจะใช้คำถามตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเราเราถามแล้วปรากฏว่าพยานไม่เข้าใจนะครับเราจึงค่อยขออนุญาตศาลในการถามนำเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรจะใช้คำถามนำจนติดเป็นนิสัยเราควรจะถามพยานของเราเนี่ยด้วยวิธีการคำถามปกติก่อนหากมีความจำเป็นเข้ามาจริงๆค่อยถามนำโดยมารยาทนะครับคุณควรจะขออนุญาตศาลก่อนท่านครับคำถามนี้เนื่องจากพยานไม่เข้าใจผมขออนุญาตใช้คำถามนำแล้วเราก็ถามไปนะครับซึ่งธรรมดาแล้วหากเป็นประเด็นไม่สำคัญเป็นกรณีที่พยานเขาไม่เข้าใจคำถามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ศาลก็จะอนุญาตและทนายฝั่งตรงข้ามที่เป็นมืออาชีพส่วนใหญ่เขาก็จะไม่คัดค้านกันในประเด็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้โดยหลักแล้วเวลาเราจะขออนุญาตเนี่ยเราก็มักมีเหตุผลในการขออนุญาตหลายประการเช่นท่านครับประเด็นนี้พยานไม่เข้าใจคำถามประเด็นนี้เป็นข้อปลีกย่อยเล็กน้อยผมขออนุญาตศาลถามนำก็ขอไปส่วนใหญ่ศาลก็จะให้หมดนะครับสำหรับการขออนุญาตศาลเพื่อถามโดยใช้คำถามที่เป็นการหมิ่นประมาทพยานหรือคำถามที่อาจจะทำให้พยานหรือคนภายนอกได้รับโทษทางอาญาเนี่ยแตกต่างจากการขออนุญาตศาลเพื่อใช้คำถามนำนะครับเนื่องจากคำถามนำเนี่ยกฎหมายเขาห้าม ไม่ให้เราใช้คำถามนำกับพยานของฝ่ายเราเองเท่านั้นเวลาเราถามค้านพยานฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราใช้คำถามนำได้อยู่แล้วไม่ต้องห้ามนะครับแต่เวลาเราจะใช้คำถามที่เป็นการหมิ่นประมาทพยานหรืออาจจะทำให้พยานหรือบุคคลภายนอกได้รับโทษทางอาญาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้คำถามเนี่ยกับพยานของฝ่ายตรงข้ามใช้ในการถามค้านเป็นหลักซึ่งคำถามต่างๆเหล่านี้เราเองก็ไม่อยากจะให้ฝ่ายตรงข้ามให้พยานเนี่ยรู้ตัวหรอกว่าไอ้ที่เราถามไปอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้เขามาติดกับเราเพื่อให้เขาแสดงถึงความไม่น่าเชื่อถือการเบิกความเท็จต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเอะใจไปบอกเขาล่วงหน้าก่อนเช่นท่านครับผมขออนุญาตใช้คำถามนี้ที่เป็นการหมิ่นประมาทพยานท่านครับผมขออนุญาตใช้คำถามนี้ที่จะทำให้พยานได้รับโทษทางอาญาท่านคิดว่าเวลาท่านขออนุญาตแบบนี้ไปเนี่ยพยานเขาก็รู้ตัวหมดถูกต้องไหมครับการถามก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นสำหรับเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับเวลาจะถามคำถามที่อาจจะทำหมิ่นประมาทพยานหรืออาจจะทำให้พยานหรือบุคคลภายนอกได้รับโทษทางอาญาเนี่ยผมจะตีเนียนผมจะใช้วิธีการถามเข้าไปเลยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามหรือศาลไม่ติงขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเขาอนุญาตโดยปริยายอันนี้ต่างจากการถามนำนะการถามนำเนี่ยก่อนจะถามนำเนี่ยโดยมารยาทควรขอก่อนนะครับเพราะมันเป็นการถามพยานของฝ่ายเราเองไม่ควรจะไปเอาเปรียบเขาแต่หากฝ่ายตรงข้ามหรือศาลคัดค้านขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตอบคำถามของศาลให้ได้ว่าข้อยกเว้นของมันเนี่ยที่จะใช้คำถามประเภทนี้ได้ก็คือมันเป็นคำถามที่เป็นชี้ขาดประเด็นข้อสำคัญในคดีดังนั้นแล้วเราจะต้องเตรียมชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ของการถามพยานเนี่ยในคำถามนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรท่านครับผมมีความจำเป็นต้องถามคำถามนี้เพราะมันจะทำให้เห็นถึงความไม่น่าเชื่อถือของพยานจะทำให้เห็นความอคติของพยานทำให้เห็นว่าพยานเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดข้อสามคือต้องชี้แจงให้ได้ว่าคำถามนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับประเด็นข้อสำคัญในคดียังไงท่านครับหากพยานตอบคำถามนี้ไปตามความจริงแล้วเนี่ยมันจะชี้ให้เห็นเลยว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดในคดีนี้การขออนุญาตศาลหรือการใช้คำถามต้องห้ามแบบที่สองเนี่ยเราจะใช้วิธีถามไปเลยแล้วหากมีการโต้แย้งคัดค้านขึ้นมาเนี่ยเราค่อยอธิบายต่อศาลเพื่อไม่ให้ฝ่ายเพื่อเพื่อไม่ให้พยานซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยรู้ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าคำถามต้องห้ามที่ทนายความห้ามถามเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองประเภทคือคำถามต้องห้ามแบบเด็ดขาดกับคำถามต้องห้ามแบบไม่เด็ดขาดคำถามไม่ต้องห้ามแบบไม่เด็ดขาดเนี่ยหากมีความจำเป็นเราก็ต้องหยิบขึ้นมาใช้ซึ่งเราก็ต้องรู้จักวิธีจังหวะแล้วก็เทคนิคทางปฏิบัติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเอาคำถามต้องห้ามเหล่านี้มาใช้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้รับประโยชน์และสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับเทคนิคนี้ผมเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็โดยเฉพาะน้องทนายความใหม่ๆเป็นอย่างมากเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ค่อยมีสอนในตำราหรือว่าในการอบรมวิชาว่าความมันก็ไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องทางปฏิบัติแต่หากเรารู้น้องๆรู้แล้วเนี่ยเวลาไปปรับใช้กันในทำทำการทำงานในการขึ้นว่าความเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากก็สำหรับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ผมไม่ได้ขออะไรมากนะครับผมขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยให้ผมมีกำลังใจทำคลิปสาระน่ารู้เช่นนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ